ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมมีเพจเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือเพจนี้เลย Powerpay Powerful Payment นะครับเพจเติมเกมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดมา ห้าถึงหก ปีแล้วนะครับการันตีเลยนะครับว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับก็มี Facebook นะครับ Powerpay แอดไลน์ Powerpay นะครับเพื่อนๆ อ่ามาดูวิธีการเติมบ้างนะครับก็หนึ่งครับทักแชทไปหา Powerpay สอง พิมพ์ว่าเติมเกมนะครับระบบจะส่งปุ่มราคาให้ สาม กดปุ่มร้านค้าแล้วเลือกเกมที่ต้องการเติม สี่ เลือกราคาไอเทมหรือโปรโมชั่น ห้า เลือกเสร็จแล้วกดตรงรถเข็นสั่งของได้เลยครับโอ้โหเรียกได้ว่าง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับใครสนใจนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับเพื่อนๆ สวัสดีชาว bleach เทพมรณะทุกคนนะครับก็อยู่กับ PLUEMSTEAK กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ PLUEMSTEAK GAME MOBILE ด้วยนะครับก็เพิ่งเจอกันไปเมื่อเช้านี้เลยใช่ไหม <laughs> ก็ต้องบอกว่าคลิปที่แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ดูนะครับเป็นคลิปกิจกรรมพิเศษนะครับแจกเบียร์คุยะนี่ แจกจริงนะครับถ้าใครยังไม่ดูรีบไปดูกันนะเพื่อนๆ โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วครับเพื่อนๆมาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับสรุปล่าสุดนะครับเข้าใจง่ายง่ายๆจริงๆนะครับเพราะว่าผมเน้นความเข้าใจง่ายนะครับ <laughs> โอเคผมก็ได้ใช้เวลาแบบหามาค่อนข้างนานนะครับเกี่ยวกับข้อมูลนี้นะครับก็คือล่าสุดเลยใช้หยกทั้งหมดเท่าไหร่ เพื่อที่จะเป็นสี่ดาว สามดาวเก่งไหม ไม่ต้องเติมจะได้รับหรือเปล่า มาวันไหนกันแน่มาวันที่สิบเก้านะครับมาวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ดนะครับเพื่อนๆสรุปเราจะเก็บทันไหมนะโอ้โห ผมนี่เก็บไม่ทันคนนึงแล้ว เฮ้ยอาจจะทันไม่แน่นะ เออก็คือ อย่างนี้ครับไม่รู้ว่าถูกหรือผิดนะเอาตามความเข้าใจของผมเลยนะครับเพื่อนๆมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่า สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ หยกเนี่ยก็คือเปิดสิบครั้งใช่ไหมเปิดสิบครั้งนะครับการันตีจะได้ปู่ลุงยามาโมโตะเนี่ยห้าเศษด้วยกันเราต้องเก็บลุงนะครับทั้งหมดสามสิบเศษนะครับถึงจะได้สองดาวก็คือเป็นตัวเป็นตนเราต้องเก็บทั้งหมดสามสิบเศษนะครับเพื่อนๆก็อันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับทุกคนนะก็เก็บได้นะครับ เออก็คือ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ หยกสามสิบเศษอ่าแล้วถ้าจะอัพเป็นสามดาวล่ะพี่ต้องต้องเก็บกี่เศษครับเนี่ยต้องเก็บอีกต้องเก็บทุยต้องเก็บเพิ่มอีกสี่สิบเศษโอ้พระเจ้า อันเนี้ยเก่งแหละ สามดาวต้องบอกว่าคุณคุณเก่งแล้ว สามดาวเนี่ยเก่งนะครับเก่งมากด้วย เออถ้าใครมีเคมปาจิจะรู้นะครับว่าสามดาวมันก็เก่งแล้วนะครับแต่ว่า คนโหดเขาไม่อยู่อยู่แค่นั้นครับเพื่อนๆถ้าจะให้แม่งแบบโกงอ่าใช้คำว่าโกงดีกว่า โกงแล้วกันเก่งโกง สี่ดาวแม่งคือเก่งโกงแล้วณตอนนี้นะครับก็เป็นตัว meta ด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นตัวแรก meta ที่กำลังจะเข้ามานะครับก็สี่ดาวนี่ก็จะได้ skill burn burn cycle นะครับก็เป็น skill ที่ burn อ่ะห่าแม่งโคตรจะโหดเลยที่เอาจริงๆก็คือสี่ดาวนะครับลืมบอกสี่ดาวเก็บอีกเพิ่มอีกแปดสิบเศษ โอ้ no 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 แปดสิบเศษ โคตรเยอะโคตรเยอะเลยนะ โอเคใช้ทั้งหมดกี่หยกล่ะครับทั้งหมดที่คุณพูดมาเนี่ยสี่ สี่ดาวเนี่ย สี่ดาวนะครับเพื่อนๆต้องบอกว่า ได้ทั้งหมด หกหมื่นสี่พันแปดร้อย หยกคุณต้องเก็บ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย หยก เพื่อที่จะได้รับการันตีแน่ๆเนี่ยดวงคุณแบบการันตีแน่ๆเนี่ยก็คือ หกหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ สี่พันแปดร้อย หยก สิบครั้งนะครับคุณเปิดสิบครั้งเนี่ยจะประมาณ สองพันหนึ่งร้อย เนาะถ้าเปิดร้อยครั้ง เปิดร้อยเนี่ยร้อยโรนะครับก็จะได้ สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อย หยกก็คือต้องเสียนะครับพูดผิด พูดพูดผิด อืมไม่รู้จะเข้าใจกันหรือเปล่านะก็คือเสีย สองหมื่น อ่ะ หนึ่งร้อยครั้งเสีย สองหมื่น สิบครั้งเสีย สองพัน ใช่ไหมถ้าร้อยครั้งนะครับก็ สองหมื่น สองหมื่นหนึ่ง สามร้อยครั้ง หกหมื่นสี่พัน เพื่อที่จะรับสี่ดาวการันตีนะโอเคเข้าใจตรงกันแล้วแหละ ก็คือมันเสียเยอะค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าถ้าใครอยากเติมเนี่ยก็ไปเติมได้นะครับที่เพจ Powerpay Powerful Payment ถ้าไม่ทันจริงๆนะฮะ โอเค แต่ว่ามันจะมีวิธีหนึ่งครับเพื่อนๆ ไม่ต้องเติมเนี่ยจะได้รับไหมอย่างน้อยเนี่ยคุณได้รับแน่นอนถ้าคุณเก็บหยกไว้นะครับ ก็คือได้รับเป็นตัวเป็นตนแน่นอนครับลุงอ่ะ แต่ว่าช่วยผ่อนผันนะครับก็คือการเก็บโทเค็นสายลุงนะครับเพื่อที่จะได้ไปผ่อนผันมันเนาะเออมันแพงไปนะครับ หกหมื่นสี่พัน เนี่ย หกหมื่นสี่พัน เพชรเนี่ย สี่พันแปดร้อย หยก โคตรเยอะเลยนะฮะ โอเค จะทันไหม ทันไหมเนี่ยทันหมายถึงสี่ สี่ดาวเหรอถ้าสี่ดาวเนี่ยให้เก็บให้ตายยังไงไม่น่าจะทันนะอันนี้พูดจริงๆเลยนะครับแต่ว่าเก็บแบบผ่อนผันนะไอ้พวกโทเค็นเนี่ยเราหามาเก็บเพิ่มได้ครับก็ ช่วยพยายามเก็บให้เยอะที่สุดครับช่วงนี้ก็ไม่ต้องไปเปิดอะไรแต่ว่าถ้าคุณจะเอาชุนซุยเนี่ยเปิดได้ครับสองดาวสองดาวสามดาวเนี่ยก็เปิดได้นะถ้าอยากเอาจริงๆเพราะว่าเอามาเป็นความสัมพันธ์ด้วยนะครับทำให้ทีมคุณแข็งแกร่งขึ้นด้วยนะครับก็ต้องมีแหละซุนซุยจริงๆอะนะถ้ากำลังตัดสินใจอยู่อันนี้ก็คือเข้าใจง่ายนะจบๆเลยนะครับก็ ใช้หยกทั้งหมดเท่าไหร่ในการเอา สี่ดาวแบบเต็มยศก็ หกหมื่นสี่พัน นะฮะ เข้าใจตรงกันนะครับ อันนี้คือล่าสุดเลยนะฮะเพื่อนๆ เออ สามดาวเก่งไหม เก่ง โอเคนะครับ เก่งครับเพื่อนๆ เก่งมากด้วย เออ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เก่งมากอยู่แล้ว ถ้าคุณไม่ได้แบบไปแข่งระดับโลกต้องใช้สี่ดาว คุณเอาสามดาวไปเก่งครับเพื่อนๆ เพื่อผมไม่ต้องเติมจะได้รับไหมได้รับ ได้รับ ได้รับแน่นอน ถ้าคุณเก็บ ยังไงก็ทัน มาวันไหนกันแน่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด โอเค สรุปแค่นี้ง่ายๆครับ หกหมื่นสี่พัน ถ้าจะทำให้มันโกงมากๆนะครับ หกหมื่นสี่พัน ก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกคนนะครับ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบ สวัสดีครับ